โรงเรียนมัธยมด่านขุนทด ตั้งอยู่ถนนเลิศประคองหนองสวง ตำบลด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 31
มั่นความดี
นับตั้งแต่การปฏิรูปการศึกษา ปฏิรูปครู และบุคลากรทางการศึกษา ปฏิรูปหลักสูตร และกระบวนการเรียนการสอน ตลอดจนปฏิรูปการจัดการบริหารทั้งระบบ เพื่อให้โรงเรียนบรรลุเป้าประสงค์ อันจะทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน มีผลการเรียนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามนโยบายของสพฐ.และมีการพัฒนาสูงสุดเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล โรงเรียนมัธยมด่านขุนทด เป็นโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการ มุ่งมั่นให้ผู้เรียนมีคุณภาพ คุณธรรม และจริยธรรม ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย สืบสานศิลปะและวัฒนธรรมไทย และภูมิปัญญาท้องถิ่นร่วมกับชุมชน ช่วงเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนได้มุ่งมั่นส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนมาโดยตลอด โดยเน้นคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้ปลูกฝังและเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ให้แก่นักเรียน มีการดำเนินโครงการเกี่ยวกับการพัฒนานักเรียน เช่น โครงการอ่าน เขียน เรียนคิดเป็น โครงการอ่านเขียน เรียนคิดเป็น มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ประชุมคณะครูโรงเรียนมัธยมด่านขุนทด เรื่อง แนวทางการแก้ปัญหานักเรียนที่มีปัญหาการอ่าน เขียน ไม่คล่อง แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ จัดทำแบบเรียนและแบบประเมิน การอ่านคล่องเขียนคล่อง โดยให้ครู ผู้ปกครอง และเพื่อนมีส่วนร่วมในการประเมิน ทดสอบนักเรียนม.1 ถึงม.3 ทุกคน พบว่านักเรียนอ่านเขียนไม่ได้และไม่คล่อง จำนวน 146 คน และแบ่งนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง และกลุ่มอ่อน ประชุมผู้ปกครองและนักเรียน เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาด้วยกัน โดยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วม ฝึกให้นักเรียนอ่านคล่อง เขียนคล่อง ตามเอกสารที่โรงเรียนแจกให้นักเรียน แบบของการพัฒนาฝึกอ่านคล่อง เขียนคล่อง ส่วนหนึ่งได้มาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 5 ลักษณะแบบฝึกจะมีขั้นตอนการจัดกิจกรรมอยู่ 3 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 ให้นักเรียนฝึกอ่านกับผู้ปกครอง ครู และเพื่อน และให้คะแนนตามแบบประเมิน
งามเด่น ไม่อับเฉา คือนามเรา
กิจกรรมที่ 2 ฝึกนักเรียนรักการอ่าน เขียน และส่งเสริมคุณธรรม โดยให้นักเรียนอ่านหนังสือส่งเสริมคุณธรรม และฝึกเขียนตามหัวข้อ พร้อมทั้งวาดรูปที่นักเรียนประทับใจ โดยมีเพื่อนนักเรียนที่เรียนเก่ง คอยดูแลและช่วยเหลือ
ใส่ศรัทธา
กิจกรรมที่ 3 นำนักเรียนเข้าร่วมจัดนิทรรศการ วัยรุ่นวัยใสเข้าใจรัก เพื่อนำเสนอให้ผู้ปกครอง ครู และเพื่อนนักเรียนชมการจัดทำ ครูจะเป็นผู้เขียนข้อความ และหาหัวข้อให้นักเรียน และให้นักเรียนเลือกหัวข้อที่ชอบ แล้วนำข้อความที่มีอยู่ไปจัดทำนิทรรศการด้วยพลังแห่งความร่วมมือ พลังใจจากทุกฝ่าย ทุกองค์กร ตั้งแต่คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ชมรมผู้ปกครอง ครู ศิษย์เก่า โรงเรียนมัธยมด่านขุนทด ชุมชนของโรงเรียน ตลอดจนสถาบันส่งเสริมคุณภาพการศึกษา ที่ประสานความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทำให้โครงการนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีจนได้มีวันนี้เกิดขึ้นมา
นรชน ประเสริฐนา ใส่ศรัทธา